สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History สำหรับคลิปนี้นะครับ มีผู้ชมผู้ฟังของเรานะครับ คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะฟัง เรื่องราวเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในช่วงนี้นะครับ หรือเรื่องราวเรื่องนี้ก็เลย คุณขอมาเราจัดให้ครับ นี่คือเรื่องราวของสงคราม 6 วัน หรือ Six Day War ต้นเดือนมิถุนายนเมื่อ 50 ปีที่แล้วในปี 1967 อิสราเอลได้สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลกด้วยการบุกยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ในส่วนที่เหลือในเขตเวสต์แบงก์ เยรูซาเล็มตะวันออก ฉนวนกาซา ที่ราบสูงโกลันของซีเรียและคาบสมุทรซีนายของอียิปต์ โดยกระทำจนประสบความสำเร็จภายในระยะเวลาเพียง 6 วัน ในสงครามที่เกิดขึ้นกับอียิปต์จอร์แดนและซีเรียซึ่งเป็นที่รู้จักในนามสงคราม 6 วันนั้น ทางการอิสราเอลได้มอบสิ่งที่เรียกว่านักชา ที่มีความหมายว่าถอยออกไปหรือยอมแพ้ไปแก่ทหารกลุ่มประเทศอาหรับรวมถึงชาวปาเลสไตน์ที่จำต้องสูญเสียแผ่นดินบ้านเกิดของตนเอง นักชาคือภาคต่อของเหตุการณ์สำคัญที่ปูทางให้เกิดสงคราม 6 วันนี้ขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อ 19 ปีก่อน หรือราวปี 1948 อิสราเอลได้เข้ามามีบทบาทในการก่อความรุนแรงที่ส่งผลให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในเวลาต่อมา ในปฏิบัติการสร้างรัฐยิว กองกำลังไซออนิสต์ได้ทำลายล้างหมู่บ้านและขับไล่ชาวปาเลสไตน์เป็นจำนวนกว่า 750,000 ชีวิต ให้ออกจากบ้านเกิดของตน หลังจากอิสราเอลสามารถประกาศจัดตั้งรัฐยิวได้ไม่นาน กองทัพจากกลุ่มประเทศอาหรับต่างก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและต่อสู้ เพื่อกอบกู้ประเทศและคืนดินแดนให้ปาเลสไตน์ สงครามในปี 1948 จบลงด้วยการที่อิสราเอลสามารถควบคุมอาณาเขตไว้ได้ราว 78% ของดินแดนปาเลสไตน์ ในขณะที่อีก 22% ที่เหลือตกอยู่ในมือของอียิปต์และจอร์แดน ถัดมาในสงคราม 6 วัน ปี 1967 อิสราเอลสามารถดูดกลืนพื้นที่ทั้งหมดของปาเลสไตน์รวมถึงอาณาเขตของอียิปต์และซีเรียได้เป็นผลสำเร็จ เมื่อสงครามสิ้นสุดลง อิสราเอลได้ขับไล่ชาวปาเลสไตน์อีก 430,000 ชีวิตออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง จนสามารถขยายอาณาเขตครอบครองได้เพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 3.5 เท่า เรื่องราวของสงครามครั้งนี้อาจมีหลายเวอร์ชันซึ่งเป็นเรื่องปกติของหลายเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างอาหรับและอิสราเอล กระนั้นมันก็มีเรื่องราวหลายฉากหลายตอนที่เป็นชนวนก่อให้เกิดสงครามขึ้นมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ อันดับแรกมีความไม่ลงรอยเกี่ยวกับแนวร่วมการสงบศึกระหว่างอิสราเอลกับซีเรียและอิสราเอลกับจอร์แดน ภายหลังจากสงครามในปี 1948 ผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์นับพันชีวิตได้พยายามข้ามพรมแดนกลับไปเพื่อหาญาติมิตรที่สูญหายและพยายามกลับไปยังบ้านตนเองเพื่อทวงคืนทรัพย์สินต่างๆของตนเองที่หายไป ในช่วงปี 1949 จนถึงปี 1956 คาดการณ์กันว่ากองกำลังอิสราเอลลอบสังหารประชาชนที่พยายามข้ามแดนไปราว 2,000 ถึง 5,000 ราย ในปี 1953 อิสราเอลปฏิบัติการตอบโต้การสังหารหมู่ ด้วยการสังหารหมู่ที่ฉาวโฉ่ที่สุดในหมู่บ้านโอบิยาในเขตเวสต์แบงก์ครั้งนั้นมีบ้านเรือน 45 หลังถูกระเบิดทำลายล้างและชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย69 ชีวิตถูกฆาตกรรมอย่างเลือดเย็น หลังจากนั้นไม่นานได้เกิดวิกฤตการณ์ซูเอซขึ้นในปี 1956 เมื่ออิสราเอลได้จับมือกับฝรั่งเศสและอียิปต์บุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของอียิปต์เพื่อเป้าหมายในการโค่นล้มประธานาธิบดีนัสเซอร์ผู้นำอียิปต์ในเวลานั้น หลังจาก ที่เขาได้ทำให้ คลองสุเอซนะครับตกเป็นกรรมสิทธิ์ของอียิปต์ซึ่งก่อนหน้านั้นอำนาจในการบริหารคลองดังกล่าวเป็นของอังกฤษและฝรั่งเศส3ประเทศถูกบังคับให้ถอนอำนาจออกจากคลองสุเอซ และกระทั่ง10ปีถัดมากองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติได้เข้าประจำการในบริเวณชายแดนระหว่างอียิปต์และอิสราเอล ในช่วงกลางทศวรรษที่ 1950 และ 1960 กลุ่มฟาดียาได้ถือกำเนิดขึ้นซึ่งเป็นกลุ่มต่อต้านการ ติดอาวุธของชาวปาเลสไตน์ที่พยายามต่อสู้กับอิสราเอล ย้อนกลับไป1ปีก่อนสงครามอิสราเอลได้บุกโจมตีหมู่บ้านอัลซามูในเขตเวสต์แบงก์ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่วิกฤตซูเอซหลังจากที่กลุ่มฟาตาของชาวปาเลสไตน์ได้สังหารทหารอิสราเอลเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้กองกำลังอิสราเอลทำการปิดล้อมเมืองของชาวบ้านในละแวกนั้นและทิ้งระเบิดทำลายบ้านเรือนนับ10หลังการจู่โจมครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตราว18รายและบาดเจ็บกว่า100รายนอกจากนี้ความตึงเครียดระหว่างซีเรียกับอิสราเอลก็คุกรุ่นจากความไม่เห็นด้วยในประเด็นจากการใช้น้ำจากแม่น้ำจอร์แดน และการเพาะปลูกของชาวอิสราเอลตามแนวตะเข็บชายแดนซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดความร้าวฉานกระทั่งกลายมาเป็นสงครามขึ้น 13 พฤษภาคม ปี 1967 สหภาพโซเวียตได้แจ้งเตือนเท็จแก่อียิปต์ว่าอิสราเอลได้ทำการรวบรวมกองกำลังทหารเพื่อเตรียมบุกซีเรีย โดยในสนธิสัญญาเพื่อปกป้องประเทศของอียิปต์และซีเรียตามที่ตกลงไว้ในปี 1955 ได้ระบุไว้ว่าทั้งสองประเทศนี้จะทำการปกป้องกันและกันในกรณีที่มีการโจมตีเกิดขึ้นกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อียิปต์จึงสั่งการให้กองกำลังทหารแห่งสหประชาชาติถอนตัวออกจากซีนายและส่งกองทหารของตนเองเข้าประจำการแทนไม่กี่วันต่อมาประธานาธิบดีนัสเซอร์ของอียิปต์ได้ระงับการคมนาคมทางเรือของอิสราเอลในทะเลแดง ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมอียิปต์และจอร์แดนได้ร่วมลงนามกันในข้อตกลงป้องกันประเทศร่วมกันส่งผลให้ทหารจอร์แดนทั้งหมดอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของอียิปต์อย่างเต็มอัตราต่อมาไม่นานอิรักก็เริ่มคล้อยตามคำร้องดังกล่าวอีกหนึ่งรายเช้าตรู่วันที่ 5 มิถุนายนอิสราเอลได้ส่งกองกำลังโจมตีฐานที่มั่นทางอากาศของอียิปต์แบบไม่ทันตั้งตัวทำลายฐานทัพอากาศของอียิปต์ในขณะที่ยังคงอยู่บนพื้นดินอย่างย่อยยับเหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม 6 วัน มูลเหตุที่อยู่เบื้องหลังการก่อสงครามครั้งนี้เป็นประเด็นที่มักตกเป็นข้อโต้เถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์และนักวิเคราะห์เรื่อยมา บางก็เชื่อว่าอิสราเอลมีภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้นแต่เมื่อการเข้ายึดดินแดนปาเลสไตน์ให้ได้เบ็ดเสร็จในสงครามปี 1948 ครั้งนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งของการโจมตีในปี 1967 นั้นยาเกล อารอนรัฐมนตรีอิสราเอลได้เขียนเอาไว้ว่าในสงครามครั้งใหม่เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำรอยสงครามแห่งอิสรภาพในปี 1948 และจะต้องไม่ยุติการสู้รบจนกว่าเราจะได้มาซึ่งชัยชนะทั้งปวงนั่นคือภารกิจขยายอาณาเขตดินแดนแห่งอิสราเอล มีรายงานว่าการโจมตีอิสราเอลต่อฐานทัพอากาศอังกฤษที่เมืองซีนายและซูเอซนั้นทำให้กองกำลังทางอากาศของอียิปต์ ต้องเสียหายกว่า 90% นอกจากนี้กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลยังได้ทำการบุกฉนวนกาซาและคาบสมุทรซีนายในวันเดียวกันนั้นด้วย นอกจากนี้อิสราเอลยังได้โจมตีสนามบินของซีเรียในเย็นวันที่ 5 มิถุนาและวันต่อมาเกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างจอร์แดนกับอิสราเอลเพื่อแย่งชิงอำนาจในการควบคุมเยรูซาเล็มตะวันออกซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของจอร์แดนในขณะนั้น เช้ามืดของวันที่ 7 มิถุนายนโมเสดายันผู้บัญชาการทหารบกของอิสราเอลได้สั่งการให้ทหารอิสราเอลเข้ายึดเมืองเก่าที่อยู่ในเยรูซาเล็มตะวันออกท่ามกลางการเรียกร้องให้หยุดสู้รบจากองค์การสหประชาชาติ มีรายงานว่านักการทูตอิสราเอลประจำกรุงนิวยอร์กและวอชิงตันดีซีได้พยายามรวบรวมเสียงสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาเพื่อให้ยืดเวลากำหนดการหยุดรบนั้นออกไปอันจะส่งผลให้อิสราเอลมีเวลาเพิ่มเติมในการสะสางภารกิจนั้น เช้าในช่วงเที่ยงของวันที่ 7 มิถุนายนกองกำลังอิสราเอลสามารถช่วงชิงดินแดนในเมืองเก่าจากทหารจอร์แดนได้เป็นผลสำเร็จ เมืองหลักๆในเขตเวสต์แบงก์อย่างเมืองนาบูเบธเลเฮมเบโรและเจริโคตกอยู่ในการปกครองของทหารอิสราเอลภายในวันต่อมา หลังจากนั้นอิสราเอลได้รื้อถอนสะพานอับดุลลาและสะพานฮุสเซนที่เชื่อมต่อเขตเวสต์แบงก์กับจอร์แดนออกไปอีกด้วย หลังจากยึดเมืองเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วกองกำลังอิสราเอลได้ทำลายย่านที่อยู่อาศัยในละแวกโมร็อกเคนควอเตอร์ซึ่งมีอายุร่วมกว่า 770 ปีอย่างไม่เหลือซากเพื่อขยายเส้นทางเข้าสู่เวสเทิร์นวอลอันเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวยิวและชาวมุสลิมในนามของกำแพงอาบูลร็อก สถานที่สำคัญซึ่งถือเป็นจารึกสำคัญทางศาสนาสำหรับชาวยิวและก็ชาวมุสลิม ครอบครัวปาเลสไตน์กว่า 100 ครัวเรือนที่อาศัยอยู่ในย่านนั้นถูกบังคับให้ละทิ้งบ้านของตนเองย่านที่อยู่อาศัยดังกล่าวถูกทำลายด้วยระเบิดจนไม่เหลือซากจากนั้นอิสราเอลก็ใช้พื้นที่ดังกล่าวสร้างเวสเทิร์นวอลพลาซ่าขึ้นมาแทนซึ่งอำนวยความสะดวกให้ชาวยิวสามารถเดินทางเข้าออกสู่กำแพงนั้นได้โดยตรง ตลอดช่วงเวลาของสงครามและการอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของยาซัก ราบินซึ่งได้กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลในเวลาต่อมา กองกำลังอิสราเอลได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และทำลายหมู่บ้านชาวปาเลสไตน์ไปเป็นจำนวนมากรวมทั้งได้ขับไล่ชาวปาเลสไตน์นับหมื่นชีวิตให้ออกจากพื้นที่ในบรรดาผู้ หมู่บ้านที่ถูกขจัดทิ้งอย่างไร้ปราณีมากที่สุดคือ เอมวาส บินนาบูและยาลู ในเมืองควาลียาและเตอร์กแรมใน เขตเวสต์แบงก์ของปาเลสไตน์ทหารอิสราเอลได้ทำลายบ้านเรือนของชาวปาเลสไตน์ออกไปอย่างเป็นระบบชาวปาเลสไตน์กว่า 12,000 คนถูกบังคับให้ออกจากเมืองควากิยา ด้วยเหตุผลที่โมเสสดายันใช้คำว่าเพื่อเป็นการลงทัณฑ์ชาวปาเลสไตน์ การโจมตีของอิสราเอลต่อที่ราบสูงโกลันของซีเรียเริ่มต้นในวันที่ 9 มิถุนายนและในวันถัดมาที่ราบสูงโกลันก็ถูกยึดสำเร็จ นั่นทำให้อิสราเอลสามารถครอบครองฐานที่มั่นซึ่งห่างออกไปจากดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียเพียงไม่กี่คืบเท่านั้น อิสราเอลและอียิปต์ร่วมลงนามเพื่อยุติการยิงในวันที่ 9 มิถุนายน ในขณะที่ซีเรียกับอิสราเอลลงนาม กันในวันที่ 11 มิถุนายน ส่งผลให้สงครามสิ้นสุดโดยมีองค์การสหประชาชาติทำหน้าที่เป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย ชาวปาเลสไตน์ราว 430,000 รายถูกถอนรากถอนโคนให้ออกจากบ้านของตนเอง ส่วนใหญ่ พากันมองหาแหล่งลี้ภัยในจอร์แดน หลายชีวิตข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาในจอร์แดน ในขณะที่บางคนเลือกเดินเท้ารอนแรมออกมาในสภาพเสื่อผืนหมอนใบ ประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ลี้ภัยเหล่านั้นถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านในดินแดนปาเลสไตน์ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของอิสราเอลมาแล้วครั้งหนึ่งในปี 1948 20 ปีต่อมาเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการพรากจากบ้านเกิดซ้ำอีกหนึ่งครั้งอย่างเลือกไม่ได้ สงคราม 6 วันถือเป็นจุดพลิกผันของภูมิภาคสำหรับชาวปาเลสไตน์และโลกอาหรับมันสั่นคลอนความเชื่อมั่นของผู้คนที่มีต่อรัฐบาลอาหรับ ภายใน 6 วัน อิสราเอลสามารถทำให้ชาวปาเลสไตน์กว่าล้านชีวิตในเขตเวสต์แบงก์เยรูซาเล็มตะวันออกและฉนวนกาซาตกอยู่ภายใต้การควบคุมของอิสราเอลอย่างเบ็ดเสร็จ สงครามในปี 1967 นี้ถือเป็นสงครามที่ทำให้อิสราเอลกลายเป็นประเทศที่มีประชากรปาเลสไตน์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากที่สุดในโลก ความตื่นตระหนกกับการสูญเสียและความพ่ายแพ้ในครั้งนี้สร้างแรงกระตุ้นให้เกิดบรรยากาศการปฏิวัติในหมู่ชาวปาเลสไตน์ขึ้น ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเคลื่อนไหวติดอาวุธเพื่อต่อต้านที่ปฏิญาณตนมุ่งมั่นว่าจะนำปาเลสไตน์กลับคืนมาได้ตลอดทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 สำหรับชาวอิสราเอลแล้วการช่วงชิงอาณาเขตของรัฐบาลในสงครามครั้งนี้นำมาซึ่งความรู้สึกภาคภูมิใจต่อชัยชนะของตน ชาวยิวกว่าพันคนแห่ไปยังกำแพงตะวันตกและร่ำไห้ดีใจพร้อมสวดวิงวอนต่อสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่ามันคือปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าประทานลงมาให้ ความเชื่อที่ว่าผลลัพธ์จากสงคราม 6 วันแห่งปี 1967 เป็นปาฏิหาริย์นั้นได้ช่วยส่งเสริมผลักดันความคิดของชาวไซออนิสต์ที่เคร่งครัดและศรัทธาในพระเจ้า พวกเขาเชื่อกันตามหลักความเชื่อทางศาสนาแล้ว พวกเขาถือกรรมสิทธิ์ในการครอบครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นอย่างเต็มที่ สงครามครั้งนี้ได้ให้อิสระแก่ผู้ยึดครองชาวไซออนิกรุ่นใหม่สามารถบ้านเรือนในเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซา ดินแดนที่ถูกครอบครองโดยอิสราเอลได้ตามอำเภอใจทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐอิสราเอลแต่อย่างใด ที่สำคัญกว่านั้น สงครามครั้งนี้ได้เปิดประเด็นข้อสงสัยถึงการเป็นนักล่าอาณานิคมของไซออนิสต์แทนที่จะยอมแลกเปลี่ยนดินแดนโดยสันติวิธี ตามมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมาตรา 242 ได้เรียกร้องให้อิสราเอลยอมแลกเปลี่ยนอาณาเขตกับเพื่อนบ้านโดยสันติวิธีเมื่อสงครามครั้งนี้สิ้นสุดลง แต่กลายเป็นว่าอิสราเอลพยายามหนุนให้พลเรือนของตนเข้าไปยึดครองพื้นที่ของผู้อื่นโดยไม่แยแสอะไรเลย รัฐยิวถูกจัดตั้งขึ้นในปี 1948 โดยอำนาจอธิปไตยของมันได้รับการยอมรับจากประเทศส่วนใหญ่ในโลก แต่เมื่อเสียงปืนสิ้นสุดลงในปี 1967 อิสราเอลกลับละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยตรง ด้วยการก่อตั้งที่ถิ่นพำนักอาศัยให้กับพลเรือนของตนเองบนแผ่นดินที่ตนเองไม่ได้เป็นเจ้าของ หลังจากสงคราม 6 วันสิ้นสุดลง 1 ปีได้มีการก่อตั้งแหล่งที่พำนักของชาวอิสราเอลในบริเวณที่ราบสูงโกลันของซีเรียมากถึง 6 แห่ง จนกระทั่งปี 1970 อิสราเอลได้ขยับขยายแหล่งพำนักเพิ่มขึ้นเป็น 17 แห่งในเขตเวสต์แบงก์และอีก 7 แห่งในฉนวนกาซาและในปี 1977 มีการค้นพบว่าชาวอิสราเอลกว่า 11,000 ชีวิตใช้ชีวิตกระจัดกระจายไปทั่วเวสต์แบงก์ฉนวนกาซาที่ราบสูงโกลันและคาบสมุทรซีนาย แม้ว่าสงครามเกิดขึ้นระหว่างประเทศอาหรับกับอิสราเอลแต่กระนั้นผู้สูญเสียมากที่สุดเห็นจะเป็นชาวปาเลสไตน์ที่ยังคงต้องทำการรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ในทุกๆเดือนมิถุนายน การยึดครองดังกล่าวเป็นปรากฏการณ์ที่ยาวนานที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบัน อิสราเอลได้ยึดครองอาณาเขตในเยรูซาเล็มตะวันออกและพื้นที่หลายแห่งในเวสต์แบงก์อย่างผิดกฎหมายอิสราเอลประกาศก้องว่าแผ่นดินทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของรัฐอิสราเอล ทั้งที่มันไม่เคยได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกเลยแม้แต่น้อย ส่วนที่เหลือของดินแดนปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาเป็นแหล่งอาศัยของชาวปาเลสไตน์ร่วม 5.1 ล้านคน ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารอิสราเอลด้วยข้ออ้างเพื่อรักษาความปลอดภัยชีวิตของชาวปาเลสไตน์ถูกควบคุมสั่งการโดยด่านตรวจและกองทหารนับร้อยจุดโดยมีระบบใบอนุญาตที่แบ่งรหัสสีและกำแพงแยกย่อยหรือ Separation Wall ทำหน้าที่กีดกันไม่ให้ครอบครัวได้มีโอกาสพบหน้ากัน Human Rights Watch ซึ่งเป็นองค์การภายใต้การดูแลขององค์การสหประชาชาติได้ทำการจัดกลุ่มจำแนกประเภทของการละเมิดกฎหมายคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมสากล ซึ่งจำแนกประเภทของการยึดครองไว้ 5 ประเภท การละเมิดดังกล่าวได้แก่การฆาตกรรมอย่างผิดกฎหมาย การกักขังหน่วงเหนี่ยวอย่างทารุณ การปิดล้อมในฉนวนกาซา และการจำกัดการเคลื่อนไหวของชาวปาเลสไตน์ การพัฒนาการตั้งถิ่นพำนักอาศัย และนโยบายเลือกปฏิบัติที่สร้างความเสียเปรียบให้กับชาวปาเลสไตน์ ไม่ว่ามันจะเป็นกรณีเด็กคนหนึ่งถูกกักขังโดยศาลทหารและถูกยิงอย่างไม่เหมาะสม หรือการที่บ้านหลังหนึ่งถูกกำจัดไปเพียงเพราะขาดใบอนุญาตที่อธิบายไม่ได้ หรือการที่จุดตรวจที่อนุญาตให้ผ่านเฉพาะผู้ตั้งพำนักถิ่นฐานชาวอิสราเอล เหล่านี้ทำให้ชาวปาเลสไตน์จำนวนไม่น้อยหลบหนีการทารุณกรรมทางสิทธิที่รุนแรงมาตลอด 50 ปีของการยึดครองที่ผ่านมา ทุกวันนี้อิสราเอลยังคงเลือกปฏิบัติกับชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่ถูกยึดครอง มันคือการควบคุมที่เลยเถิดมากไปกว่าเหตุผลด้านความปลอดภัย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 1967 อิสราเอลยังคงดำเนินการสร้างที่พักและขนย้ายพลเมืองชาวยิวเข้าไปในดินแดนในเขตเวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มตะวันออก ที่ยึดครองมาจากปาเลสไตน์อย่างผิดกฎหมายอยู่เรื่อยมา จนทุกวันนี้มีชาวอิสราเอลอย่างน้อย 600,000 คนอยู่ในเขตพำนักเฉพาะสำหรับชาวยิวที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในเวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มตะวันออก แหล่งพำนักอาศัยที่มีถนนและสาธารณูปโภคถูกสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวยิวที่ตั้งถิ่นพำนักย่านนั้นโดยเฉพาะ นั่นแสดงเห็นว่าอิสราเอลได้สร้างความจริงแห่งการเหยียดชนชาติในดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นปาเลสไตน์ ดินแดนที่ชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ต้องอาศัยอยู่ภายใต้ระบบหนึ่งที่ยื่นอภิสิทธิ์เหนือชั้นให้แก่คนยิวมากกว่าคนที่ไม่ใช่ชาวยิว การจัดตั้งสองระบบที่แตกต่างกันชัดเจนสำหรับชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์นั้นถือว่าทางการอิสราเอลได้ฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการห้ามปรามการแบ่งแยกชนชาติแล้ว กล่าวโดยสรุป การยึดครองที่ยืดเยื้อออกไปของอิสราเอลนั้นเป็นการสร้างสถานการณ์ที่บ่งบอกถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างมากมายเป็นการปล่อยให้ต้องทนอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและสิ่งที่สังคมและบุคคลในสังคมไม่มีทางให้พวกเขาเลือกเดินนอกจากนั้นต้องอพยพในพื้นที่ที่ถูกยึดครอง และแน่นอน จากรายงานขององค์การของ Human Rights Watch ยังระบุว่ามีการปฏิบัติการอย่างไม่เป็นธรรมและการฝ่าฝืนรวมถึงการลอบสังหารผู้คนอีกเป็นจำนวนมาก แม้ว่าปัจจุบันรัฐปาเลสไตน์จะได้รับการยอมรับในระดับประเทศแต่การต่อสู้ในความขัดแย้งบนพื้นที่ดังกล่าวก็ยังคงดำเนินต่อไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของสงคราม6วัน ก่อนอื่นนะครับเนื้อหาที่ผมได้มานี้เนี่ยมันเป็นบทความที่แปลมาจาก หน้า เขาเรียกว่าหน้าเหมือนกับหน้าเพจของต่างประเทศนะครับเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวในตะวันออกกลางซึ่งเป็นภาษาอังกฤษของนักวิเคราะห์หรือว่านักประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาแปลออกมาบางทีก็อาจจะดูเหมือนว่าจะไปเข้าข้างฝ่ายอาหรับมากเกินไปนะครับดูเหมือนจะไม่เข้าข้างฝ่ายอิสราเอลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าสงคราม6วันนี้อิสราเอลเป็นผู้ก่อ และในเมื่อพูดถึงสงครามเราก็ต้องพูดถึงผู้ได้รับความสูญเสีย แน่นอนว่ามันไม่มีใครเป็นคนดีในสงครามเพราะสุดท้ายแล้วสงครามก็ก่อให้เกิดความสูญเสียในที่สุด นะฮะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณทุกท่านนะครับว่ามองเป็นอย่างไรแต่สำหรับผมแล้วผมก็พยายามที่จะเล่าให้มันเป็นกลางที่สุดหรือว่าเพียงแค่ทำหน้าที่ในการเล่าเหตุการณ์เท่านั้นส่วนการตัดสินหรือการพิจารณาเพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นสิทธิของทุกท่านแล้วกันนะครับที่จะ ต่อยอด ชุดความรู้นี้ต่อไปอย่างไร ขอบคุณสำหรับการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันได้ให้กำลังใจหรืออยากจะฟังเรื่องราวไหนๆก็บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ